สวัสดีทุกคนวันนี้หวานจะมาทำอาหารคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี แต่ว่าสิ่งที่หวานเจอในตู้เย็นนะก็คือ 1 หมูสับ 2 คือพริกแดงอุ๊ย3ผักชีใบเลื่อยเหี่ยวๆแต่ก็กินเถอะเดี๋ยวมันจะเหี่ยวไปมากกว่านี้ แล้วก็เจอคนอร์ต้มยำครึ่งก้อน แล้วก็มีวุ้นเส้นตามังกรคู่ แต่บอกก่อนนะคะว่าหวานเองนะคะเป็นคนที่ทำอาหารไม่เป็นนะ อาจจะถ่ายรูปถ่ายคลิปออกมาไม่ได้สวยมากต้องขออภัย ก็ยังไงไปทำกันเลย ก่อนอื่นนะเราเอาพริกมาเด็ดก้านก่อน ก็เดี๋ยวหวานจะล้างผักด้วยเวทก้านนะทุกคน โดยเฉพาะใครที่แบบกินผักสดๆนะจำเป็นต้องใช้เลย เพราะว่ามันจะมีพวกไข่แมลง ไข่พยาธินะคะ ที่เรามองไม่เห็นอยู่นะ ใส่1ปั๊มก็พอ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เดี๋ยวแช่ไว้ 10 นาทีนะคะ แล้วหวานก็เอาวุ้นเส้นตามังกรคู่นะคะมาใส่ ซึ่งหวานชอบยี่ห้อนี้มากๆ เพราะว่าเขาตัดเส้นไว้ให้ เขาจะตัดไว้ให้เลย ทำให้เราสามารถแบบหยิบตามที่เราต้องการได้นะคะ หวานเคยซื้อยี่ห้ออื่นอะแล้วเขาไม่ตัดเส้นให้แล้วเรากินไม่หมดใช่ไหม ทีนี้มันลำบากในการใช้งานมาก หวานกินคนเดียวเนาะ ใช้ทั้งห่อมันไม่หมดอยู่แล้ว แต่ยี่ห้อนี้มันเป็นยี่ห้อเดียวที่มันแบ่งให้ ก็เลยแบบชอบมาก เราก็แช่วุ้นเส้นตามที่เราต้องการได้เลยนะ ผักนะคะเราแช่ไว้แล้วนะคะ เราก็ล้างน้ำเปล่าออกได้ตามปกติเลย จากนั้นนะคะหวานก็จะใช้ที่ปั่นพริกนะคะ แบบนี้หวานชอบมากเลยเพราะว่ามันกระทัดรัดดี ใส่ลงไปได้เลย หักนิดนึงช่วยน้องหน่อย ละเอียดเลยไปเดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันดีกว่าค่ะ หวานจะใช้น้ำนิดหน่อยก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกินหมูให้มันเป็นก้อนๆ อยากให้มันร่วนๆนิดนึง ซึ่งปกติเนี่ยหวานใส่น้ำเยอะแล้วแบบเอาหมูไปต้มใช่ไหมหมูจะชอบติดเป็นก้อน แล้วหลังๆมาก็เลยคิดได้ว่าใส่น้ำน้อยๆก่อนให้หมูสุกก่อนแล้วเราค่อยเติมน้ำเพิ่ม ส่วนน้องหมูมาแล้ว บอกเลยว่าไม่ต้องล้างหมูสับนะ หวานเป็นคนไม่ล้างนะคะ จะบอกว่ายิ่งล้างนะคะ ยิ่งทำให้เชื้อโรคนะกระจายไปทั่วซิงค์หรือว่าบนรอบๆบริเวณที่เราล้างเลย มันอาจจะไปปนเปื้อนกับสิ่งที่เราแบบไม่ได้ไปผ่านความร้อนก็ได้ อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีแบบผักสด มันก็อาจจะไปติดผักสด แล้วเราก็กินแบบผักสดๆเข้าไป ก็อาจจะเสี่ยงติดเชื้อหูดับอะไรอย่างเงี้ยได้มากกว่า เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องล้างนะ เปิดเตาแก๊สเลยค่ะ นี่น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่หมูลงไปเลย เนี่ยหมูสุกเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปได้เลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักหนึ่งรอบก่อนนะ พอน้ำเริ่มเดือดนะ เราก็จะใส่คนอร์ต้มยำครึ่งก้อนนะคะ ลงไป ความจริงถ้าเกิดแบบใครมีผักนะคะ หรือว่าเห็ดเข็มทองใส่ไปน่าจะอร่อยนะ แล้วก็ปรุงนิดหน่อยนะคะ แล้วหวานก็จะบอกว่าน้ำปลานะ ทุกคนใช้เสร็จแล้วแช่ตู้เย็นด้วยนะคะ การแช่ตู้เย็นจะทำให้น้ำปลาเนี่ยไม่ดำเนาะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ คนแล้วเดี๋ยวลองชิมดูสักหน่อยหนึ่ง แซ่บมาก ใส่วุ้นเส้น แล้วก็ผักชีใบเลื่อย เรียบร้อยแล้ว ไปกินกันดีกว่า อร่อยมากเลยทุกคนลองไปทำตามดูนะ ง่ายมาก ใครที่แบบชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ